สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่channel AutoSale Review นะครับกับผมเช่นเคยนะครับเซลล์สิงห์นะครับแล้ววันนี้นะครับผมจะพาทุกคนมารีวิวรถ Xpander Cross นะครับเป็นรุ่นโมเดลใหม่ล่าสุดนะครับเป็นรถสไตล์ครอบครัวแนวปิกนิกเต็มที่เลยนะครับสำหรับครอบครัวที่ต้องการรถครอบครัวไว้ใช้งานพาลูกหลานไปเที่ยวนะครับพาเพื่อนบ้านไปเที่ยวนะครับผมบอกเลยคันนี้คุ้มค่ามากๆนะครับและคันนี้นะครับลูกค้าตกแต่งยังไงผมแถมอะไรให้กับลูกค้าบ้างนะครับเดี๋ยวผมพาไปรับชมกันเลยดีกว่าครับ ก็สำหรับเจ้า Xpander คันนี้นะครับราคาจะเปิดตัวอยู่ที่ 939,000 บาทนะครับผมถ้าเป็นสีขาวมุกสวยๆขาวๆโบ๊ะๆอย่างนี้ก็บวกที่ 10,000 บาทนะครับและสำหรับอย่างแรกที่ผมแถมให้ลูกค้านะครับก็จะเป็นโลโก้ Xpander Cross นะครับจะเป็นอะคริลิกนะครับพิเศษตรงที่ตัว X ของเราจะเป็นสีแดงนะครับเพิ่มความเป็น Xpander Cross ให้กับคันนี้มากยิ่งขึ้นนะครับและสิ่งที่เปลี่ยนแปลงในโมเดลนี้ครับก็จะเป็นกระจังหน้าสีดำนะครับจะเป็นสีดำเงานะครับผมแล้วก็ไฟหรี่ก็จะเป็นไฟหรี่คริสตัลไลท์ LED เหมือนเดิมนะครับถัดมาจะเป็นไฟหน้า LED นะครับพร้อมไฟเลี้ยวนะครับก็จะเป็นไฟ LED เต็มระบบตัวสเกิร์ตตัวนี้จะเป็น Sport Rider MV4 นะครับผมลูกค้าจะเลือกเป็นทรงนี้นะครับก็จะเป็นทรงแบบตัดขาวตัดดำนะครับรูปทรงหล่อเท่นะครับพร้อมตัวอักษร Sport Rider M ตรงกลางนะครับจะมีไฟตัดหมอกอยู่ที่ด้านนี้นะครับผมแล้วก็ทางด้านข้างสองฝั่งก็จะเป็นไฟ daylight นะครับให้ความสวยงามนะครับผมเดี๋ยวผมพาไปดูด้านข้างกันดีกว่าครับ สำหรับด้านข้างนะครับผมอย่างแรกนะครับมาจากโรงงานก็ต้องเป็น rack หลังคานะครับผมตามสไตล์ Xpander Cross นะครับแต่ที่พิเศษนะครับคือผมแถมเป็น rack หลังคานะครับผมไว้สำหรับครอบครัวสายปิกนิกโดยเฉพาะนะครับจะเป็น rack หลังคาของ Carry Boy นะครับผมเป็น rack หลังคาที่ใหญ่ที่สุดนะครับสามารถรับน้ำหนักได้ถึง 80 กิโลกรัมเลยนะครับผมถัดลงมาก็จะเป็น weather guard นะครับผมกันสาดข้างนะครับผมไว้สำหรับลูกค้ากันละอองฝนนะครับแล้วก็ที่กระจกนะครับผมก็แถมเป็นฟิล์มกรองแสงเซรามิกไฮคูบาโวนะครับลูกค้าสามารถเลือกเปอร์เซ็นต์ได้นะครับผมป้องกันความร้อนได้อย่างดีนะครับแล้วก็จะเป็นกระจกมองข้างนะครับผมเป็นสไตล์เดิม Xpander Cross นะครับพร้อมไฟ LED ไฟเลี้ยวนะครับแล้วก็ถัดลงมาก็จะเป็นเบ้ามือเปิดประตูนะครับผมจะเป็นลาย Kevlar นะครับผมพร้อมตัว X สีแดงนะครับหล่อเท่นะครับผมป้องกันรอยเล็บนะครับแล้วก็ตามสไตล์ของรถ crossover นะครับจะเป็นแผนตกแต่งด้านข้างนะครับผมจะเป็นสีดำด้านยาวไปถึงด้านหลังนะครับผมเพิ่มความเป็น crossover มากยิ่งขึ้นนะครับและสำหรับล้อแม็กนะครับก็จะเป็นลาย two-tone ตามสไตล์ของ Xpander Cross ของเรานะครับเป็นล้อขอบ 17 และสำหรับด้านล่างนี้ก็จะเป็นบันไดข้างนะครับตัวนี้เป็นบันไดข้างตกแต่งเพื่อความสวยงามนะครับแต่ว่าใช้เป็นเหมือนกันชนข้างได้นะครับเพิ่มความหล่อเท่แล้วก็เพิ่มมิติให้กับตัวรถมากยิ่งขึ้นนะครับโอเคครับเดี๋ยวผมพาไปชมด้านหลังมาดีกว่าครับ สำหรับด้านหลังนะครับเสาอากาศ shark fin นะครับพร้อมสปอยเลอร์แล้วก็ไฟเบรกดวงที่ 3 จากโรงงานนะครับโอเคแล้วก็จะเป็นแผงตกแต่งฝาท้ายของ Xpander ก็จะเป็นสีดำเงานะครับต่างจากตัว GT นะครับแล้วก็ที่ด้านล่างนี้ก็จะเป็นชุดแต่งนะครับผมเป็น Rider M สเกิร์ตหลังของ Rider M ตัวนี้จะเป็น V3 นะครับผมจะแตกต่างจากด้านหน้านะครับตัวนี้จะเป็นท่อเหลี่ยมนะครับแบบคู่นะครับผมพร้อมไฟเบรกตรงกลางนะครับเวลาเราเบรกก็จะขึ้นไฟสีแดงให้ด้วยนะครับสเกิร์ตตัวท้ายตัวนี้ก็จะเป็นแบบทรงสปอร์ตนะครับเพิ่มมิติให้ กับตัวรถนะครับสวยงามมากยิ่งขึ้นนะครับแล้วก็ที่พิเศษนะครับสำหรับคันนี้ก็จะเป็นฝาท้ายไฟฟ้านะครับผมก็จะสามารถเปิดได้ถึง 4 แบบนะครับกดที่ด้านหน้าฝั่งคนขับนะครับกดที่รีโมทนะครับแล้วก็ kick sensor แล้วก็กดแบบธรรมดาก็คือกดแบบเปิดปุ๊บเหมือนเปิดฝาท้ายนะกดทีเดียวนะครับฝาท้ายของเราก็เด้งขึ้นมาเลยนะครับผมแล้วก็ฝาท้ายของเราเป็นแบบพรีเมียมนะครับผมมีระบบป้องกันการหนีบนะครับลูกค้าไม่ต้องกลัวว่าบุตรหลานของท่านจะได้รับอันตรายจากฝาท้ายนะครับเพราะว่ามันมีระบบเซ็นเซอร์นะครับตรวจจับปุ๊บเด้งกลับนะครับส่วน kick sensor ก็ใช้งานง่ายๆนะครับลูกค้าแค่แหย่เท้าเข้าไปตรงสัญลักษณ์แบบนี้นะครับ สบายสบายครับใช้งานง่ายเตะได้จริงลูกค้าไม่ต้องกลัวว่าเตะวืดเตะว่าวนะครับเตะลำบากลำบนเหลือเกินนะครับสำหรับรุ่นอื่นโอเคครับเดี๋ยวผมพาไปชมด้านในมากดีกว่าครับ สำหรับพวงมาลัยก็ออกแบบใหม่นะครับเป็นแบบทรงสปอร์ตนะครับรูปร่างสวยหรูนะครับผมจับกระชับมือพร้อมระบบตีกลับอย่างรวดเร็วนะครับผมด้านซ้ายเขาก็จะเป็นปุ่ม multifunction นะครับส่วนด้านขวาจะเป็นปุ่ม cruise control นะครับใช้งานง่ายนะครับลูกค้าจะได้ไม่ต้องละสายตาออกจากพวงมาลัยนะครับแล้วก็แผงหน้าปัดของเราจะเป็นแบบ high contrast นะครับผมสว่างชัดเจนดูง่ายนะครับผมแล้วก็สำหรับภายในนะครับผมก็จะเปลี่ยนแบบใหม่เยอะมากเลยครับผมตั้งแต่แผงกั้นประตูจนถึงคอนโซลหน้านะครับจะเป็นสี two-tone นะครับจะเป็นแบบ blue navy black นะครับเป็นสี two-tone นะครับเพิ่มความหรูหราให้กับตัวรถคันนี้มากยิ่งขึ้นนะครับผมบอกเลยว่าเพื่อนบ้านขึ้นมาต้องตกใจนะครับว่าคันนี้ราคาไม่ถึงล้านนะครับในส่วนของกล้องบันทึกหน้ารถนะครับผมก็แถมเป็นแบบ Full HD ให้เลยนะครับอันนี้ผมยังไม่ได้ติดตั้งให้นะเพราะว่าฟิล์มเราเพิ่งติดตั้งใหม่นะครับแล้วก็สำหรับจอหน้านะครับผมก็เปลี่ยนเป็นจอ Android ให้ลูกค้าเลยนะครับลูกค้าสามารถเชื่อมต่อ Wi-Fi ดูหนังนะครับดู YouTube Netflix ได้เลยนะครับหรือว่าโหลดแอปอื่นๆมาลงก็แล้วแต่เราเลยนะครับผมและตัวนี้นะครับทำงานควบคู่กับจอเพดานนะครับลูกค้าสามารถเปิดหนังนะครับเปิดการ์ตูนให้ลูกหลานท่านดูนะครับเพื่อความบันเทิงสำหรับผู้โดยสารตอนหลังได้อย่างดีเลยนะครับผมสำหรับแอร์ของเราก็เปลี่ยนใหม่เป็นแอร์ดิจิตอลนะครับผมพร้อมปุ่ม Max Cool นะครับใครมารถร้อนๆตากแดดร้อนๆนะครับผมกดแป๊บเดียวนะครับเย็นเจี๊ยบแน่นอนถัดลงมานะครับเกียร์ของเราเปลี่ยนเป็นเกียร์ Eco Dynamic CVT นะครับผมสะดวกสบายในการเข้าเกียร์รถไม่กระตุกนะครับผมทำให้การเดินทางของเราราบรื่นนะครับแถมประหยัดน้ำมันด้วยนะครับผมและเบรกมือนะครับของเราก็เปลี่ยนใหม่เป็นแบบเบรกมือไฟฟ้านะครับพร้อมเบรกออโต้โฮให้ด้วยนะครับลูกค้าไม่ต้องมาดึงให้เสียแรงเปลืองแรงนะครับแล้วก็ยังมี scuff plate นะครับที่ผมแถมเพิ่มให้กับลูกค้าจะเป็น scuff plate ดำเงานะครับแบบ2ชั้นนะครับลูกค้าสามารถป้องกันรอยรองเท้ามาบาดรถเราได้นะครับด้วยราคาเพียงไม่ถึงล้านนะครับผมบอกได้เลยว่าทีเด็ดจริงๆนะครับ ก็ผมบอกเลยนะครับว่าคันนี้นะครับเพียงราคาเพียง 939,000 บาทนะครับลูกค้าได้รถที่คุ้มค่านะครับครอบครัวปิกนิกได้หมดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นเที่ยวป่าเที่ยวเขานะครับลูกค้าแค่มีคันนี้ครับคุ้มค่าคุ้มราคาจริงสำหรับ Xpander Cross นะครับผมก็สำหรับวันนี้นะครับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะครับอยากจะสอบถามเพิ่มเติมนะครับว่าชุดแต่งสเกิร์ตหน้าเป็น V3 แล้วถ้า V1 2 3 4 จะเป็นแบบไหน ลูกค้าก็สามารถทักมาได้ที่ LINE นะครับ singragum นะครับผมหรือว่าลูกค้าสนใจมากๆนะครับอยากจะถามในนี้ก็โทรมาได้ที่เบอร์ 094-0277199 นะครับเซลล์สิงห์พร้อมรับสายเสมอนะครับก็สุดท้ายนี้นะครับสำหรับใครที่มีข้อสงสัยก็สามารถคอมเมนต์ไว้ที่ด้านล่างนะครับแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับผมเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ใหม่ๆหรือว่าคลิปรีวิวรถรุ่นอื่นๆนะครับผมสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
Drive your ambition. Mitsubishi Motors.